สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันจะพาไปเยี่ยมชมเป็นที่ดินไซส์ขนาด เก้า ไร่ สอง งาน สี่สิบห้า ตารางวา ใกล้กับตลาดเนินหิน อยู่ที่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะ วันก็เก็บภาพบรรยากาศของแปลงที่ดินในภาพมุมสูง ในมุมต่างๆมาฝากกันค่ะ เป็นที่ดินนะคะ ขนาดไซส์ เก้า ไร่ สอง งาน สี่สิบห้า ตารางวาค่ะ ใกล้กับถนนเส้น สามสามหนึ่ง นะคะ ห่างจากถนนเส้น สามสามหนึ่ง ประมาณ สาม กิโลเท่านั้นเองค่ะ และก็ห่างตลาดเนินหินโดยประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สีเหลืองอ่อนค่ะ เหมาะสำหรับการทำโกดัง สร้างโรงงาน สร้างเป็นโรงงานประกอบ เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรรก็ได้นะคะ และสำหรับที่ดินผืนนี้นะคะ มีกำลังไฟฟ้าเป็นกำลังไฟเฟสสาม ผ่านหน้าที่ดินแล้วนะคะ และถนนสาธารณะตรงบริเวณด้านหน้าที่ดินเนี่ย เป็นถนนลาดยางค่ะ ซึ่งถนนหน้าที่ดินเป็นถนนเส้น สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ปัจจุบันนะคะ ถนนเส้น สี่ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ย ยังเป็นถนนสองเลนอยู่นะคะ และอนาคตกำลังมีโครงการขยายถนนเป็นถนนสี่เลนค่ะ สำหรับความกว้างด้านหน้าของที่ดินนะคะ ที่ติดกับถนนลาดยาง เส้น สี่ศูนย์หนึ่งสอง จะมีความกว้างนะคะ อยู่ที่โดยประมาณ หกสิบห้า เมตรค่ะ และสำหรับด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ติดกับถนนสาธารณประโยชน์ ความกว้างของที่ดินตรงบริเวณด้านหลังนะคะ ก็กว้างโดยประมาณ หกสิบห้า เมตร เช่นเดียวกันค่ะ เท่ากับที่ดินผืนนี้นะคะ ติดถนนทั้งสองด้านเลย ซึ่งด้านหน้าของแปลงที่ดิน ติดถนนลาดยาง เส้น สี่ศูนย์หนึ่งสอง ซึ่งปัจจุบันยังเป็นสองเลน และมีโครงการจะขยายเป็นสี่เลนในระยะอันใกล้นี้ค่ะ และด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็ติดถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ สำหรับความลึกนะคะ ของที่ดินผืนนี้ ความลึกด้านหนึ่งนะคะ ลึกประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด เมตรค่ะ และความลึกอีกด้านหนึ่งนะคะ ลึกประมาณ สองร้อยสามสิบหก เมตรค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าที่ดินผืนนี้นะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ที่ดินผืนนี้อยู่ห่างจากถนนเส้น สามสามหนึ่ง โดยประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตลาดเนินหินประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ห่างจากกองพันทหารราบที่สอง ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากอบต.หนองเหียง ประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ ห่างจากวัดหลวงพี่แซม ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลพนัสนิคม ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีความสนใจในที่ดินผืนนี้ ต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถโทรเข้ามาตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดของทรัพย์และราคา วันจะขออนุญาตใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ ซึ่งจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เลยจ้า